มาต่อกันที่เรื่องราวของวง Pentagon กันบ้างดีกว่านะคะ ล่าสุดได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาซึ่งเนื้อหาของเพลงนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับการสนับสนุนการเคลื่อนไหวของกลุ่ม
อืม
Black Lives Matter ค่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยก็เลยเข้าไปชื่นชม
อ๋อ ครับ
เนื้อหาเพลงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ วง Pentagon นะคะได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาค่ะที่มีชื่อว่า Basquiat ออกมาเพื่อที่จะเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ Road to Kingdom นะคะโดยเพลงเพลงนี้นั้นได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะค่ะเนื่องจากว่าเนื้อหาของเพลงได้ให้การสนับสนุนการเคลื่อนไหวของกลุ่ม Black Lives Matter นะคะเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนผิวดำนั่นเองค่ะ
เนื้อหาของเพลงเพลงนี้นะครับมีหลายท่อนในเพลงเนี่ยที่ให้กำลังใจทุกคนที่หมดหวังในสังคมที่มีความรุนแรงการเหยียดสีผิวไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงที่ตำรวจผิวขาวกระทำต่อคนผิวดำนะครับหรือว่าการที่คนผิวดำเนี่ยไม่ได้รับความเท่าเทียมกับคนผิวขาวในสังคมโดยแฟนเพลงจำนวนมากนะครับได้ตั้งข้อสังเกต ว่าชื่อเพลงเนี่ยหยิบยืมมาจากชื่อของชองมิเชลบาสเกียนะครับที่เป็นศิลปินชาวอเมริกันนะฮะที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะเพื่อต่อสู้กับความอยุติธรรมที่คนผิวดำเนี่ยได้รับมาตั้งแต่สมัยยุคค้าทาสนะคุณ
ค่ะ
นะครับความไม่เท่าเทียมกันในสังคมการเรียกร้องอิสรภาพนะฮะการเหยียดผิวรวมไปถึงการต่อต้านแนวคิดความเกลียดชังกลุ่มรักร่วมเพศครับ
ซึ่งแฟนๆของวง Pentagon นะคะก็ชื่นชมทางวงเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะที่แต่งเพลงเพลงนี้ออกมาเพื่อเป็นการเคลื่อนไหวในการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนผิวดำทั่วโลกนะคะซึ่งแฟนๆเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความชื่นชมไปกับทางวงบนโลกโซเชียลกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ชอบวงการเพลงต่างประเทศนะเพราะรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเปิดกว้างในเรื่องราวของเนื้อหาของเพลงไม่ได้มีแต่แนวแบบรักๆอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ใช่ ใช่อ๋อใช่ของเราอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องราวความรัก
เพราะมันเหมือนแบบมันทัชอะไรกับคนในกลุ่มมากมากกว่าอะไรอย่างงี้ไหมพี่ปอ
อกหัก ก็ ก็คงขายได้มากกว่า <chuckles> นะฮะสำหรับในสังคมไทยบ้านเรา
อืมใช่ๆ